เกาหลีใต้ โซล ยอนทรัลพาร์ค ชื่อนี้เป็นแค่ชื่อเล่นครับ ชื่อที่แท้จริงของเขาคือ Gyeongui Line Forest Park สวนสาธารณะแบบ linear ใจกลางกรุงโซล คนแถวนั้นครับ เขาบอกว่ามันให้ feel เหมือน Central Park ที่นิวยอร์ก ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันให้ feel แบบ Central Park ยังไง แต่เอาเป็นว่าเขาเรียกกันแบบนี้ครับ ผมเจอสวนนี้โดยบังเอิญครับ บังเอิญว่าผมมีโอกาสได้ไปพักแถวย่านฮงแด แล้วก็ตื่นมาวิ่งตอนเช้าตามปกติครับ แล้ววิ่งวิ่งไปเนี่ยก็รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมต้นไม้มันเยอะจัง ทำไมพื้นที่สีเขียวมันเยอะจังตรงนี้ แล้วก็บังเอิญบังเอิญว่าวิ่งไปเจอกับซากรางรถไฟครับ นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมค้นหาต่อว่าทำไมจึงมีรางรถไฟอยู่ตรงนี้ ใช่แล้วครับ พื้นที่แนวยาวกว่า หก กิโลเมตรนี้ คือแนวทางรถไฟสายขยองอึน เอ้ย สายขยองอึย สายขยองอึยครับ ซึ่งวิ่งผ่าตัดใจกลางกรุงโซล แต่ก็นั่นแหละครับ พอเวลาผ่านไปเส้นทางรถไฟสายนี้ก็กลายเป็นอุปสรรคเขาก็เลยย้ายรถไฟทั้งหมดนะครับ ลงไปไว้ใต้ดิน ซึ่งประเด็นนี้สำคัญมากครับ เรามักจะเคยเห็นเมืองใหญ่หลายๆเมืองครับ ที่ประสบเจอกับปัญหาเดียวกัน คือต้องบอกอย่างนี้ครับ ตอนแรกเนี่ยไอ้พวกสถานีรถไฟรางรถไฟต่างๆ พวกนี้มันไม่ได้อยู่พื้นที่กลางเมืองแบบนี้หรอกครับ มันก็อยู่ขอบๆเมืองนั่นแหละ แต่พอเวลาผ่านไปเมืองมันโตขึ้นใช่ไหมครับ ไอ้พื้นที่สายรถไฟ พื้นที่รางรถไฟเหล่านี้ก็กลายเป็นว่ามาอยู่กลางเมืองเฉยเลย แล้วมันก็ทำให้เมืองเนี่ยครับมันขาดออกจากกัน มันเหมือนกับเป็นกำแพงขนาดใหญ่อะครับ ทำให้กิจกรรมขาดออกจากกัน ทำให้การเดินทางไปมาหาสู่กัน มันลำบาก สุดท้ายมันก็เกิดเป็นลักษณะของพื้นที่รกร้าง พื้นที่ตาบอดหลายๆจุดที่อยู่ข้างทางรถไฟครับ พอย้ายรถไฟลงใต้ดินแล้วเนี่ยก็กลายเป็นประเด็นคำถามต่อเหมือนทุกคลิปที่ผมทำมาเลยครับ แล้วเอายังไงกับพื้นที่รกร้างตรงนี้ต่อไปดี และกรุงโซลก็ทำในสิ่งที่พวกเขาถนัดสุดๆครับ ไม่ได้หมายถึงการสร้างห้างสรรพสินค้า สร้างสำนักงานหรือสร้างโรงแรมแน่ๆ แต่พวกเขาสร้างสวนสาธารณะอีกแล้วฮะและโครงการนี้ครับก็ไม่ได้เป็นแค่พื้นที่สีเขียวธรรมดาธรรมดา แต่กลายเป็นว่ามันทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อเมืองเชื่อมต่อชุมชนที่ในอดีตเคยแยกขาดออกจากกันให้กลับมาเชื่อมโยงถึงกันอีกครั้งหนึ่งหัวใจของการออกแบบที่นี่คือการเก็บความทรงจำครับ พวกเขายังคงรักษาเอารางรถไฟเดิมทำให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของทางเดินใหม่ เหมือนเป็นจิตวิญญาณของสถานที่ครับ แล้วก็นำเอาเหล็กรางรถไฟเดิมเนี่ยมาประดับตกแต่งทางเดิน มาประดับตกแต่งสวนบริเวณต่างๆเนี่ยให้มันมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญครับ เขาออกแบบทางเดินใหม่เนี่ยให้มันมีลักษณะของการคดเคี้ยวไปมาตัดผ่านสนามหญ้าลอดใต้ต้นไม้บ้าง ทั้งหมดนี้เพื่อทำให้การเดินในสวนสาธารณะแห่งนี้ไม่น่าเบื่อครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับผมครับก็คือการออกแบบบรรยากาศของสวน ซึ่งมีอยู่สองโซนหลักๆครับโซนหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นบริเวณที่สวนผ่านย่านพักอาศัยการออกแบบโซนนั้นเนี่ยก็จะออกแนวเคร่งขรึมเคร่งขรึมหน่อยต้นไม้ร่มรื่นร่มรื่นหน่อยครับ แต่พอผ่านเข้ามาในโซนที่เป็นโซนพาณิชย์ละกันโซนที่มีความคึกคักสูงๆก็คือบริเวณย่านยอนนัมดงเนี่ยการออกแบบก็จะเปลี่ยนไปทันทีมันก็จะโล่งๆหน่อยมีเนินเน้นให้คนมาปิกนิกเน้นให้คนมานอนเล่นนั่งเล่นกันและนั่นแหละครับมันก็เลยทำให้ย่านที่แต่ก่อนเนี่ยเคยมีรางรถไฟอยู่เคยเป็นพื้นที่รกร้างอยู่เนี่ยมันพลิกกลับมาคึกคักทันทีครับ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความรู้สึกครับแต่มีงานวิจัยที่เขาไปเก็บเอาข้อมูลของการใช้บัตรเครดิตในพื้นที่บริเวณรอบๆสวนสาธารณะแห่งนี้ครับผลปรากฏว่ามีแค่โซนเดียวเท่านั้นครับที่สวนสาธารณะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างชัดเจนแล้วก็ต่อเนื่องมากที่สุดนั่นก็คือโซนบริเวณยอนนัมดงครับ ทำไมล่ะงานวิจัยบอกว่าเป็นเพราะการออกแบบครับสวนบริเวณย่านยอนนัมดงเนี่ยครับถูกออกแบบให้เป็นพื้นที่โล่งเปิดกว้างมีสนามหญ้าขนาดใหญ่มันก็เลยทำให้คนเนี่ยออกมาใช้พื้นที่เยอะออกมาปิกนิกอย่างที่ผมบอกไปใช่ไหมครับนัดเจอเพื่อนบ้างแล้วพอคนมาใช้เยอะก็เกิดการจับจ่ายใช้สอยร้านค้าร้านรวงต่างๆบริเวณนี้ก็ขายดีขึ้นครับในขณะที่โซนอื่นๆครับเขาก็จะออกแบบเน้นเป็นทางเดินแคบๆมีแนวต้นไม้ต่างๆใช่ไหมครับมันก็เลยไม่สามารถที่จะสร้างเศรษฐกิจไม่สามารถทำให้คนเข้ามาใช้พื้นที่ได้มากเหมือนโซนยอนนัมดงแต่อันนี้มันก็ไม่ใช่ความผิดพลาดนะครับมันคือความตั้งใจครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปโซนอื่นๆข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นพวกที่อยู่อาศัยละเขาก็ไม่ได้ต้องการให้มันมีความคึกคักที่จะดึงดูดให้คนเข้ามาใช้เยอะเหมือนกับโซนที่เป็นโซนยอนนัมดงครับ ผมว่าเนี่ยแหละครับเป็นสาเหตุที่ทำให้ประชาชนเขาเรียกสวนแห่งนี้ว่า Yeontral Park หรือ Central Park ประจำย่านยอนนัมดงเพราะมันได้กลายเป็นหัวใจของทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนที่ผ่านไปผ่านมาหรือว่าคนที่อยู่อาศัยในละแวกนี้ครับสุดท้ายแล้ว Gyeongui Line Forest Park ไม่ใช่แค่สวนสาธารณะธรรมดาอย่างแน่นอนครับแต่ผมคิดว่ามันคือโครงสร้างพื้นฐานสีเขียวที่สำคัญอีกที่หนึ่งของกรุงโซลและผมเชื่อว่านี่คือพลังการออกแบบที่มองเห็นว่าคนคือศูนย์กลางจริงๆจากโครงสร้างเก่าที่หมดประโยชน์กลายมาเป็นพื้นที่ที่สร้างทั้งความสุขและโอกาสให้กับผู้คน ถ้าใครมีโอกาสได้แวะเวียนไปแถวย่านฮงแดหรือย่านยอนนัมดงผมแนะนำครับลองแบ่งเวลามาเดินเล่นที่สวนแห่งนี้แล้วทุกคนจะได้เห็นเกาหลีใต้ในมุมมองใหม่ที่น่าประทับใจอย่างแน่นอนครับ